สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อม แล้วถูกเลื่อนวันหรือว่าถูกยกเลิกนัดนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะแม่โบก็เข้ามาในไลน์หมอพร้อม แล้วก็ยังมีขึ้นโรงพยาบาลขึ้นวันนัดปกตินะ แต่พอลองกดเข้าไปนะคะ ปรากฏว่าของป้าคนสุดท้ายที่แม่โบได้จองคิวไว้ให้เนี่ย ขึ้นแบบนี้นะคะ คือเหมือนให้เราจองใหม่อะ แล้วก็ได้ลองกดเข้าไปใหม่นะคะ สรุปว่าคิวเนี่ยเลื่อนไปเป็นอีกเดือนเลย ก็เลยต้องมาลงทะเบียนในหน้าเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะก็จะเป็นแบบฟอร์มสำหรับคนที่ถูกยกเลิกหรือว่าถูกเลื่อนวันนะคะ แล้วก็เฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพเท่านั้นนะ ก็ต้องมากรอกประวัติแล้วก็ทำรายการใหม่นะคะ แต่อย่างหนึ่งที่เห็นนะคะก็คือมีดอกจันว่าภายในวันที่ 30 พฤษภาคม เอาจริงๆนะคะ คือมันไม่ยุติธรรมเลย ถ้าเราไม่ได้กดเข้าไปดู คือเราก็จะไม่รู้ว่าเราถูกยกเลิกนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะต้องมาลงทะเบียนใหม่นะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าลงทะเบียนไปค่ะ ได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องลงไปก่อนเนาะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ก็ใส่เลขที่บัตรประชาชนลงไป แล้วก็เลือกคำนำหน้าชื่อนะคะ ใส่ชื่อจริงแล้วก็นามสกุลค่ะ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะสำหรับคนที่ไม่มีวันกับเดือนนะคะ ให้ใส่ 00/00 แล้วก็ปีพ.ศ.ที่เกิดค่ะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็ใส่โรงพยาบาลนะคะ ที่เราเลือกไว้แล้วถูกยกเลิก ใส่วันที่เราจองไว้แล้วก็ถูกยกเลิกนะคะ แล้วก็ capture ภาพที่เราจองในหมอพร้อมนะคะ มาใส่เอาไว้ อีกภาพหนึ่งก็คือภาพที่ถูกยกเลิกนะคะ แล้วก็เลือกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่ายังไม่จองใหม่ สุดท้ายก็เลือกอันแรกนะคะ คือเป็นบุคคลที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป กดยินยอมนะคะ แล้วก็ส่งได้เลยค่ะ ก็เสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนใหม่แล้วนะคะ แต่วันที่เราจะได้คิวเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้จากไหนนะคะ หรือว่าจะมีข้อมูลจากไหนส่งมาให้ ก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ ว่าถูกยกเลิกหรือเปล่า ถ้าถูกยกเลิกก็รีบลงทะเบียนใหม่เลยค่ะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ